เอา อ่า ตอนนี้เล่นฟุตบอลแล้วนะคะ แม่จามขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมล่ะ แป๊บเดียวเองวันนี้จะถ่ายวิดีโอนะ อันนี้จะไม่ได้ไลฟ์สดบอกตัว เอฟ ซี แล้ว
<laughs> เขาดูคุณหมอกันไงตอนนี้
แต่ ฮะ
คุณหมอไลฟ์สดเอ่อน้องทองพันช่างอยู่
อยู่ที่ต่างไอ้นู่นนะภาคเหนือ
ใช่ ตอนนี้ เขาเลยลงกันหมดให้ดูที่คุณหมอ
อ๋อเหรอ มาเบิงมาเบิงมาเบิง
โอ้โหไม่เต็มจอ
ก็เห็นอยู่เมื่อคืนเนี่ยน้องอันน่ะ
อืม
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
อ๋อ อ๋อไม่น่าอะไรเห็นแอดมานาพูดอยู่ว่า ช้างที่นี่เขาไปคลอดที่นู่น
ช้างเราอยู่นู่น
อืม อ้าวคุณหมอไปที่นู่นเลยเหรอ
ไปอาทิตย์นี้
โอ้โอ้โอ้ยดูหญิงดูหญิงทำ หญิงคึกคักมารักคักคึกหญิงคึกคัก ดูแม่จามแม่จามเป่าน้ำให้หน่อย
บอย ให้เป่าน้ำดิเป่าใส่คนนั้นอ่ะ
เป่าเป่าสวยเจ๊งแหละ
คนข้างในอ่ะ <laughs> ไม่เก่งจริงดิวะ บอยไม่เก่งจริงดิวะ
มาสร้างว่าเท เอามาแล้วมาแล้วนะคะลุยลุยลุย อะลุยลุยลุยอะลุยลุยลุยเหรอลุยลุยลุย อะลุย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 สงสัยจะเป่าน้ำแน่เลย
เป่าแน่เลยอย่างนั้นน่ะนั่งกันเรียบร้อยอย่างนั้นน่ะ
เขาวางแผนไว้นั่นน่ะ วางแผน
ดูตาเด็กดูตาตามองทางทางนั้นละ
เขาเขาจะถ้าเราไม่บอกเขาจะเป่าหรอ
เออ ตาว่าไม่จามอาจจะรู้แต่มองตาออก
เออ เอาตบ ทำไมแม่จามทำอย่างนั้นล่ะ อยู่เป็นเออโอ้ยอะไรกันนี่ลูก โอ้ยลูกชายคนเราน่ะ
น้องไล่กวด
เออ
น้องไล่กวด
เอ้ย เอ้ย เอ้ยลูกบอลอันนี้ไม่แตกแน่นอน เอ้ย เสร็จพ่อบอยคนเดียว ทำไมเป็นเช่นนั้นเรา เออ เออแม่จาบอกว่าหนีน้ำดีกว่า ไม่เอาแล้ว ไม่อยากได้
โอ้โห
มาเต็มเต็มเลย ลูกช้าง
เอาเร็ว
อ้าเออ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 ดูด้วยหญิงหญิงหมุนแล้ว
หมุน
หญิงหมุนแล้ว
หมุน
โอ้โหโอ้โหเออเอออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งถังอย่าพึ่ง ขอช็อตเด็ดอยู่
นั่งมาลง
ถังอย่าพึ่งถัง
นั่งลง นั่งลงเร็ว มานั่งลง
เออเออเออเอ้ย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 
นั่งลง มานั่งลงก่อนเร็วๆ
เอ้ย
นั่งลง นั่งลง
เร็วหญิง
นั่งลง
เนี่ยต้ม เอฟ ซี มาอยู่เนี่ย
นั่งลงเร็ว นั่งนั่งลง
จึงก่อน
เอานั่งลง
หญิงบอกว่ายังไม่ได้คิว
นั่งลง นั่งลงจะถึงถึง ถึงนะจ๊ะถึงถึง ถึงแล้วแอบแอบเดียวเลย แอบเดียวเลย แอบเดียวเลย
เอามาจากไหนคำว่าแอบเนี่ย
มาสวัสดีค่ะ
เอ้ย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 
สวัสดีค่ะ เร็วสวัสดีค่ะ
ใกล้จังหวะแล้วนะได้จังหวะโอ้โห
โอ้โหได้แต่ก้นน่ะ
โอ้โหหญิง
สวัสดีชายใหญ่หรือไงได้แต่ก้น
อ่า
นอนลงไป นอนลงไป
นาจาไม่ให้พรเหมือนคนอื่น
นอนลงไป อะจึงอะจะจึงจึงเนี่ย ไม่จึงแล้ววันนี้ไม่จึงอะจึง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 ยัง
เออชายใหญ่หนีน้ำตลอดกาลนะคะไม่มา
เออ
เออ ดูให้คึก เออ เออเออ
นอนทับกับสายยางเลย
เออ อิชาลุกขึ้นได้อย่างง่ายดาย หญิงยังตัวเล็กอยู่นะคะ เอฟ ซี อ่าดูชายใหญ่นะคะชายใหญ่ไม่สนน้ำนะคะสนแต่บอล เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้สวยงามมากโอ้สวยจริงๆค่ะปรบมือให้หญิงหน่อยโอ้อีกแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหไม่ใช่ไหมนี่ มันเหมือนโอ้โห
โอ้โหไม่ตาม
โอ้โห
อู้ตายเราโดนลุมดูข้างหลังเราดิ
อืม โอ้โหอะไรนี่อะไรเนี่ย
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อันนี้ โอ้โหดูหญิงเขาทำแน่อุตุ้มตุ้มอะตุ้มแล้ว อะตุ้มแล้วตุ้มแล้วนะคะ
ลงดีๆลงดีๆ
เออเดี๋ยวค่อยลงให้ดูนะ เอฟ ซี
เฉยๆ เออนิ่งๆนิ่ง นิ่งๆเลย
เออ เออ เออไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห
อะไรอ่ะ
งวงเปือดหูเลย
หญิงสวัสดีอีกแล้วนะคะ สวัสดีเองก็ได้นะคะหญิงเล็ก
มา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 
เออพอได้น้ำก็เป็นกบเป็นเขียดไปแล้วนะคะเอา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 
มามา
เอาเอาเอาชายใหญ่อยู่ทางโน้นนะคะ ชายใหญ่อยู่ทางโน้นนะคะ โอ้โหดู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 น่ารักมากเลยค่ะเนี่ย
นี่
ดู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  ถ่ายเอาก่อนนะคะ อืมอืม
มาเร็ว
เออเหอะ ถ่ายภาพนิ่งด้วยนะคะ
มานี่
เอ้าหญิงไม่ไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอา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  ดูชายใหญ่เขาทำดูชายใหญ่เขาคึก
หมุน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 
เอาหมุนหมุนเอาเอาเอา
จึงอาจารย์จึงจึงอาจารย์จึงจึงเนี่ย
เอาโอ้โหหญิงนะคะคึกมากชายใหญ่ก็คึกเหมือนกันนะคะโอ้โหชายใหญ่วิ่งอย่างรวดเร็ว โอ้โหสุดยอดเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วชายใหญ่หนีน้ำอย่างด่วน อืม เอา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 
เอาไปไหนเนี่ย
เอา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 
ใหญ่ไม่ค่อยอาบ แล้วถ้าอาบแล้วอาบเลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนะคะ เอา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 เออชายใหญ่หนีน้ำอย่างหนักนะคะ หนีแล้วหนีเลยนะคะชายใหญ่ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะชายใหญ่ ชายใหญ่บันเทิงเลยนะคะ
เดินเดินเดินค่อยค่อยค่อยๆไปหมุนหมุนตรงนู้นหายัง
โอ้ยดูหญิงดูหญิงทำ ดูหญิงทำดูหญิงทำ โอ้โห โอ้
เฮ้ย
โอ้โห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 
หมุน
อืมอืมอืม
หมุนดีๆหมุนดีๆ
เออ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 
หมุน
โอ้ยไม่จามบังอีกแล้ว แม่จามจ๋าขอถ่ายหน่อยจ้า แม่จามจ๋าขอถ่ายหน่อยจ้า โอ้แม่จามจ๋าขอถ่ายหน่อยจ้า เออเอ้ยหญิงสู้กับพ่อ เอาแล้วเอาแล้วชายใหญ่ก็หลับแล้วนะคะ
เดินเดิน
หลับแล้วจบการอาบน้ำ จบบริบูรณ์นะคะ โอเค
น้ำดิ
โอเค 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 อ่า